พี่น้อง สายลม สวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะเวียนเข้ามาจ้า ขอบคุณค่ะ สำบายจังหยัง บ้านเฮ็ดแตะเวียกเนาะ เนาะไอ้คำหลาเนาะ แอปเปิลพี่น้อง ปอกแอปเปิลไว้ แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าให้เห็นของมีค่า มาทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเยนิดสิ ตอบคอมเมนต์ สำบายจังหยัง บ้านเฮ็ดแตะเวียกเนาะ เนาะไอ้คำหลาเนาะ เขาพาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ ผู้ลางคนก็ตั้งกล้องไว้ จักไปไสเปล่าจ๊ะกลับ กลับบ้านนครสวรรค์มั้งป่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ผู้ที่เข้ามาที่หลังก็ดีเด้อจ้า มีคนเข้ามาอีกบ่น้อ เขาพาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ ผู้ลางคนก็ตั้งกล้องไว้ จักไปไสนะคะ เว้าเป็นหมู่ข่อยเด้อ ให้ข่อยเว้าผู้เดียวเด้อ ทานข้าวหรือยังคะ ภัทราวดีไหมคะ ไอ้คำลา สวัสดีจ้า ที่นี่ สวัสดีค่ะ นะคะ เว้าเป็นหมู่ข่อยเด้อ ให้ข่อยเว้าผู้เดียวเด้อ จ้าพี่น้อง อย่าให้เว้าผู้เดียวไรเว้าเป็นหมู่แน่พี่น้อง ผู้เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ออกไปแล้วแหมเพิ่นว่าบ่ให้เห็นของมีคมแหม เอาของมีคมมาอั่นปอก แอปเปิล เห็นเห็นบ่บุ ว่าบ้าล่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็แอบถ่ายในป่าพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นอยู่บ้านพ่อบ้าน หลี่ถ่ายปัญญาที่มีอยู่หนึ่งดวงตา สองดวงตา ทักทายได้เด้อจ้าครึ่งชั่วโมงนิดๆเดี๋ยวยีนิดลงแล้วยีนิดขึ้นสองทุ่มอ่ะ สองทุ่มครึ่งอ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวครับ ทานข้าวหรือยังคะ ภัทราวดีไม่ไม่กล้าขึ้นกล้องหรอก คนอื่นเขากล้าเขาก็ต้องกล้าเนาะพี่น้องเนาะ แอปเปิลแอปเปิล สวัสดีเด้อค่ะคนที่ คนเด้อจ้าคุยได้เด้อถามได้เด้อพี่น้อง กินข้าวกันยังเนาะ เดี๋ยวสิแวะไปให้กำลังใจหา มีไลฟ์สดป่ะจ้าไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดช่วงไหนจ้า บอกยายนิดบอกยายนิดเด้อเหมือนเดิมจ้านาทีหายหมด เฮ็ดคลิปเลี้ยวกับแม่นยากเนาะพี่น้อง จักแม่นลงคลิปมือละสามคลิปสี่คลิป นาที เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะ จักหน่อยกับยายนิดก็เฮ็ด แตะกอนก็บ่เคยได้ออกมาไลฟ์สดดอกพี่น้องเพิ่งออกมาไลฟ์ได้สอง สามครั้งสาม ภัทราวดีกินข้าวยังคะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้ค่ะ ไปใส่เบิดเนาะจ้า เข้าไปพักหนึ่งจนออกมาเขาเข้าไปใหม่ก็อยู่สั่นล่ะเห็นตะกะมังคนจะไปใส่ คือไปแล้ว อย่าหัวขวนกันเด้อ แวะเนาะ คุณบัวเพียรไม่ค่อยเห็นคลิปนะคะหรือยังไงไม่ค่อยเห็นน่ะ เราไม่ค่อยได้ หรือดูย้อนหลังก็ดีนะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ จักทุ่มแล้วเนาะเนี่ย ยายนิดก็เพิ่งได้ขึ้นสามสี่รอบนี่แหละ ที่แรกไม่กล้าขึ้นไม่ แอปเปิลพี่น้อง อยู่ผู้เดียวพี่น้องเงาเงา ผู้ใดเนาะเข้ามาหนึ่งดวงตา ทักทายได้นะคะ ทักทายได้เด้อพี่น้อง หาหมู่เว้า อยู่ผู้เดียวเงาเงา มาแวะทักทายค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาชมค่ะ เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งคลิปให้เด้อจ้า รอเบิ่งจักหน่อยมีคนเข้ามาบ่ถ้าบ่เข้ามาเดี๋ยวยีนิดลงเด้อจ้า มาทักทายกันจ้า ให้กำลังใจกันเนาะ ทักทายได้จ้าพี่น้องจ้าสองดวงตา ซื้อซื้อบ่ท่านซื้อบ่ท่านโชว์จ้า ทักทายกันได้เด้อ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดกันพี่น้องเดี๋ยวนี้เกือบทุกคนแล้วจ้ะพี่น้อง จากคนที่ขี้อายบ่กล้าออกกล้องก็ได้มานั่งออกกล้องพี่น้อง คนอยู่บ้านเขามองนะ จักสิไปถ่ายหม่องใดก็ลี้ถ่ายเอาข้างๆข้างๆหัวข้างๆนั่นเอา อยู่ผู้เดียวเงียบเงียบ เงียบเงียบเงาเงาในคลินิกพี่น้อง พักใน นาทีหายหมด ยังไม่ผ่านเลยค่ะ น้องสายลุงทานข้าวหรือยังคะนี่มีอยู่หนึ่งดวงตาสองดวงตา ทักทายได้เด้อจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้าผู้ที่เข้ามาที่หลังก็ดีเด้อจ้าเปล่าจ้ากลับ กลับบ้านนครสวรรค์บ้างเปล่า นาทีหายหมด ยังไม่ผ่านเลยค่ะ น้องสายลุงทานข้าวหรือยังคะ สวัสดี คนที่เข้ามาที่หลังด้วยนะคะ แอปเปิลพี่น้อง อยู่ผู้เดียวพี่น้องเหงาเหงาอ่ะพี่น้อง ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์เวลาไหนคะคุณบัวเพียร เดี๋ยวไปแวะให้กำลังใจค่ะ กินแอปเปิ้ล อุ้ยลืมไปว่าของมีคม เห็นบ่เนาะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ เก็บนาที จักถุ่มจักย่ามเหรอบุ คลินิก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า ผู้ที่เข้ามาที่หลัง อยู่อยู่บ้านเฮาหรืออยู่ในกรุงเทพ กินข้าวหรือยัง ไอ้คำหลากินข้าวยัง หรือสี่ครั้งนี่ล่ะ สามสี่มื้อแล้ว